กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตา บี จี นะคะ สั่งซื้อไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพแย่มากเลยนะคะ เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะมาก จามทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยทั้งจามทั้งไอเลยนะคะ
เออ
ไม่ไหวจริงๆนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะมีนอกจากกระชายขาวตา บี จี แล้วเนี่ยเรายังมีสารสกัดจากมะขามป้อมนะคะ
ครับ
มะขามป้อมมีวิตามินซีที่สูง แล้วก็ทำให้บรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ
ใช
วันนี้มาพร้อม่โปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะสนใจก็โทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยครับด้านล่างนี้คร
เอัอ
บ
นะคะ
มาโดยช่วงนี้ครับไปดูเอมมี่นิดหนึ่งครับเอมมี่แม็กซิมครับไม่ไหวแล้วร้องขอความเป็นธรรมกับตู่นันทิดาครับเงียบหายไปนานสำหรับเอมมี่แม็กซิมครับล่าสุดออกมาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของเอ๋ชนสวัสดิ์ครับรวมถึงร้องขอความเป็นธรรมจากตู่นันทิดาถึงเรื่องที่อยู่ในใจเอมมี่มาโดยตลอดโดยคุณเอมมี่เองเนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์รูปตัวเองใส่กำไลข้อเท้า
ลูกสาว
อี เอ็ม ครับ
ค่ะ
พร้อมระบุข้อความว่าก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจและก็สุดอาลัยกับพี่เอ๋ด้วยนะคะชีวิตเราแย่ชีวิตเราตกต่ำเราต้องอับอายเราหมดตัวเราเสียชื่อเราเสียเสียงไปเราต้องใส่ข้อเท้า อี เอ็ม เพราะเธอ
อืม
ทำอะไรกับเอมมี่ไว้ถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเอาคืน
เออ ค่ะ
เมื่อก่อนที่เอมมี่ทำอะไรเธอไม่ได้เพราะเธอบอกว่าเธอเป็นหลานสาวนามสกุลอัศวเหมแต่ที่เธอไม่ใช่แต่เธอไม่ได้ใช้นามสกุลเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัย
ค่ะ
ทั้งจะอุ้มทั้งจะกระทืบ
อืม
พูดจนทำให้ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่มีที่พึ่ง
ค่ะ
โดนฟ้อง
ค่ะ
แม้แต่เงินกินข้าวเงินค่าโรงพยาบาลก็ไม่มีจ่าย
ค่ะ
ใส่กำไล อี เอ็ม มาหนึ่งปียังโชคดีที่ยังได้เล่นละครอยู่บ้างแต่ก็ใส่ อี เอ็ม เข้าฉากด้วยทุกเรื่องใส่ออกทุกรายการนะฮะ
ค่ะ
เธอเอาเงินเราสี่ล้านแต่สุดท้ายให้ทุกคนฟ้องเอมมี่
อืม
และตัวเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ฟ้องทั้งๆที่เอาเงินเราไปสี่ล้าน
เออ
เธอทำเพื่ออยากให้เราติดคุกเธอจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเรา
ค่ะ
ได้โปรดแม่นันทิดาให้ความเป็นธรรมกับเอมมี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
แฮชแท็กเอมมี่แม็กซิม
ค่ะ
แรงแต่ไม่เร็วนะฮะอมรวรรณพม่านครับ
เออนะคะ นะคะ เพิ่งเจอไปงานมิสเซ็กซี่นะคะ ลูกสาวนะคะ
อืม
ผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังออกเป็นข่าวแล้วนะคะ
ครับ
เออ อ๋อเป็นเรื่องของจะเป็นเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นนะ เออ บางทีสมัยก่อนเนี่ยพี่เอแกก็
อืม
เขาชื่อพี่เอนะเขาก็เป็นมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่แบบว่าหลายคนก็ทราบทราบกันมานะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าโดยส่วนตัวพี่ต่อก็เพื่อนเพื่อนหลายคนก็ชมให้ฟังว่าพี่เอเป็นคนดีนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวก็ฝากพี่ตู่ดูด้วยนะคะ อืมตู่ตู่ไหนเนี่ยเอาเอมมี่มองให้ถูกตู่ด้วยนะเอมมี่
ครับตู่ไหน <laughs> ตู่นันทิดา
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ตู่เออไม่ใช่
ตู่ประยุทธ์นะ มึงคนละตู่มีหลายตู่นะมึงต้องระวังนะคะ
เออตอนนี้ตู่ประยุทธ์ไม่ว่าแคนดิเดตนายกอยู่
เออลุงตู่ไม่ว่างนะคะมึงเอาให้แน่แน่ชัดเจนนะมึงลงรูปให้ชัดนะ
เออ
ลุงตู่หรือพี่ตู่นันทิดาเออ
เออเป็นการเมืองเหมือนกันด้วยเดี๋ยวจะลงผิดตู่
ใช่ ถูกต้องคนพรรคเดียวกันด้วย
เออ
เออมีสองตู่นะอืม
เออ ใช่เหรอคุณตู่นันทิดาเขาอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ใช่เหรอ
พลังประชารัฐเพราะว่าตอนหลังพลังไอ้สมุทรปราสมุทรปราการเนี่ยเขาเป็นพรรคพลังประชารัฐของพี่เอ
อ่ะก็ ไม่แต่ตอนนี้พลังประชารัฐเป็นประวิตร
ประวิตรใช่ไหมแล้วลุงตู่ลุง
ใช่ประยุทธ์อีกพรรคหนึ่ง
ลุงลุงตู่ลุงพรรคอะไรอ่ะ
อะไรรวมไทยอะไรสักอย่างมั้ง
อ๋อลุงไทยสร้างชาติ
เอออะไรนั่นแหละแยกกันสองสองปอแยกกัน
อ๋อ อ๋อแยกกันแล้วใช่ไหมอ๋อแยกกันแล้วนะคะขอโทษค่ะเพราะว่าการเมืองไม่ค่อยอยากยุ่งกับปวดหัวค่ะ
แต่จะเลือกตั้งแล้วนะ
เออนะก็ไปเจอคนที่จะเลือกที่ตลาดแล้ว
อ๋อมั่นใจว่าจะเอาคนนั้นแน่นอน
เอาทุกครั้ง
ครับเอาเอาทุกครั้งเลือกทุกครั้งกาทุกครั้งติด
เอาทุกครั้ง เอาทุกครั้งเอาทุกครั้งค่ะเลือกเขาทุกครั้งค่ะเออ
เออ แต่ไม่ต้องพูดว่าเป็นใคร
เออนะคะอืม
ครับ อ่ามาดูนี่ดีกว่าครับใหม่ดาวิกาปลื้มครับขึ้นรับรางวัลดารานำหญิงบนเวทีระดับโลกเลยนะฮะ
เอาเดี๋ยวโทรหาเฮเลนก่อนนะคะ
เนี่ย เขาทำไม หลังจากที่นางเอกคนดังอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ครับได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลนะฮะที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาครับก่อนจะคว้ารางวัล Best Global ที วี Series Leading Actress นะฮะจากละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดมาได้สำเร็จล่าสุดก็ได้มีการเปิดใจบอกว่าการคัดเลือกของเขานี่ก็คือการเปิดโหวตมาจากการที่แฟนคลับโหวตให้ดีใจมากๆเลยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็แฟนชาวอินเตอร์ ต่างๆเลยทั่วทั่วโลกแล้วกันนะฮะที่โหวตให้เพราะไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้รางวัลนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเวทีนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับใหม่การที่เขาเล็งเห็นเราก็ดีใจแล้วจริงๆรางวัลการแสดงในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยเองหรือว่าต่างประเทศเอง ถ้าแค่มีชื่อเราเขาก็เห็นแบบว่าเป็นคุณค่าแสดงเห็นคุณค่าการแสดงของเราแล้วนะฮะเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใหม่เองก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวันอยู่แล้วจะไม่หยุดพัฒนาเด็ดขาด
ค่ะ
เรายังรู้สึกว่าเราเนี่ยนะฮะยังไปต่อได้อีกนะฮะยังทำได้ดีกว่านี้คิดว่าวันหนึ่งจะเก่งกว่านี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เหมือนกับว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะอย่างใหม่เองเนี่ยไม่สามารถมองเห็นตัวเองทำอาชีพอะไรได้อีกแล้วนอกจากการแสดง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทิ้งอาชีพการแสดงแน่นอนชอบค่ะจากที่ตอนเด็กๆเนี่ยไม่รู้จักมันแล้วก็รู้สึกว่าทำทำไม่ได้แน่ๆเลยกับอาชีพการแสดงเนี่ยนะฮะจนทุกวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้เจอสิ่งที่ตัวเองรักตั้งแต่อายุอย่างน้อยนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะต่อไปเราจะโฟนอินนะคะ
ครับ
ผู้สนับสนุน
ไปหาใหม่ดาวิกา
สนับสนุน
นะแล้วก็ phone in ไปหาดาวไป
ใหม่ดาวิกา
phone in ไปหาใหม่
ผู้สนับสนุนตั้งแต่แรก คุณเฮเลนปวลา
<laughs> phone in ทำไม
อ่ะ
phone in เป็นเรื่องให้แสดงความดีใจ
เอายินยินดีกับน้องแสดงความยินดีกับลูกสาว
อ๋ อ อืม
ไฟไหม้แน่นอน โอ้โห
โอ้
โอ้ ต้องรีบอีรันต้องแบบว่าดูดเสียงกันแบบ มากเป็นประวัติการณ์
ดูดเสียงหรือเอามิวเลย
กดเสียงลงเลย
โอ้ว่ามิวมากกว่าไม่ต้องให้ออกอากาศเลย
เอาคุณเฮเลนคะคุณเฮเลนช่วยแสดงความยินดีกับลูกสาวแสนรักของคุณนะคะ
ได้รางวัล
ได้รางวัลจากฮอลลีวูดนะคะอ่าน้องใหม่ดาวิกาคุณเฮเลนมีความคิดเห็นยังไงคะ
อ่ะ
อ๋อแล้วก็ mute เลย
<laughs> กดปิดเลย
อ๋อ mute เลย
ใจร้าย ใจร้าย อย่านะขอดูรายการแล้วอยู่นะ
ใคร
คุณแม่เฮเลนเนี่ย
เฮเลน
เออ
เขาบอกอีโอมนี่คันนะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับอมล่ะ
เขาโทรมาหากู
บอกว่า
โอมคัน
อืม
ชอบทำตัวแบบว่ายั่วเพศแล้วก็แอปเป็นไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้สมควรแล้วเลยที่อีเต่ามันด่าว่าอีพวกที่เชื่อก็คือบัวเหล่าที่ห้า
อืม อ่ะ <laughs> โอ้ยใส่ร้ายกันตลอด
อืม
เหนื่อยใจอ่ะ
เนี่ยมือถือมึงเนี่ยลูกอีแขกเนี่ย ลูกอีแขกเนี่ย เปิดสิ
ไม่เปิดเปิดทำไม
ผัวใหม่หนูแม่ว่ะ
ไม่มีผัวใหม่
ผัวใหม่หนูแม่หนูซี่กันแล้วอย่างนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหดิฉันเห็นแล้วจะอ้วกอ่ะสังคมทำไมมันเน่าหนอนขนาดนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อื
อ่ะเวลาหมดแล้วค่ะฝากไปด้วยนะคะสำหรับกระชายขาวตาบีจีค่ะ
ม การฝากไว้ด้วยเลยนะครับวันนี้ใครสนใจครับก็จะดูแลสุขภาพกันเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ ดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรครับโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะพี่รันต้องกินนะไอแล้วนะฮะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสี่หกสองสี่
รันเขาไม่ได้เป็นไอ้นี่รันเขาเป็นวัณโรค
ว้าย หรือติดต่อ หรือติดต่อได้ที่ไลน์สุขภาพดีคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเป็นวัณโรคก็ทานได้ค่ะมันจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจ้า
ค่ะ อ่าผู้ชายขึ้นจากน้ำแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
ลาครับสวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ